และมาต้อนรับวันแม่ปีนี้ด้วยกิจกรรมที่จะทำให้คุณแม่ได้เขิน จากโออิชิกรีนทีกับแคมเปญโออิชิบอกรักให้แม่ love ซึ่งงานนี้หนุ่มเก้าจิรายุและสาวนิชาณัฐนิชา ที่มาพร้อมกับไอเดียบอกรักแม่ ด้วยการบอกรักแม่ผ่านวิดีโอคลิปพิเศษ จากโออิชิ AR Love Bottle เป็นการบอกรักแม่แบบล้ำๆให้แม่รู้ว่า love love งานนี้ทำเอาคุณแม่ของทั้งคู่ออกอาการเขิน happy ชื่นมื่นเลยทีเดียวค่ะ
เราเห็นว่าวันแม่ปีนี้เนี่ยก็อาจจะมีน้องๆเด็กๆ หรือว่าพี่ๆหลายๆคนด้วยซ้ำนะครับที่ไม่กล้าที่จะบอกรักคุณแม่ตรงๆ อาจจะเขินอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้โออิชิเป็นสื่อกลางนะครับที่จะให้เราทุกคนได้บอกรักคุณแม่กัน
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มากับคุณแม่ก็ได้รู้วิธีบอกรักแม่หลาย ๆ แบบ คือแค่คำคำเดียวมันมีความหมายมาก ก็อยากให้พูดค่ะ มันไม่ยากเลยจริง ๆ ถ้าเราเริ่มพูดแล้วครั้งต่อไปก็ง่ายอย่างที่นิชาบอกค่ะ
นอกจากนี้โออิชิกรีนทียังชวนทุกคนบอกรักให้แม่เขินแบบนี้ได้เหมือนกัน ง่ายๆ เพียงสแกนโลโก้ที่ขวดโออิชิ ผ่านโออิชิ mobile application เลือกคลิปที่โดนใจแล้วส่งบอก love แม่ได้ทันที ส่งฟรี 3 ช่องทางโออิชิ mobile application Line และ Facebook พร้อมลุ้น Samsung Galaxy Note 5 ได้ก่อนใคร ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.facebook.com/oishidrinkstation ได้เลยค่ะ